ถอดออกมาเลย เช็คด้านนอกเลย ครับผม เป็น A นะครับ เก็บไว้ ใช้ได้ครับ ดูใหม่ที่ตัวนี้ สอง เอ็กซ์ สี่ ห้า สอง ศูนย์ เช็คเลยนะครับ ขา B นะครับผมตัวนี้ ขึ้น มีโอห์มนะครับผม เก้าโอห์ม เก้าหรือแปดโอห์มครับ จับขา C ครับผม ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะครับผมไม่มี โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น สิบโอห์มนะครับผม มีโอห์มนะครับ สิบโอห์ม ก็ ต้องหา บัตรจีเข้าไปเลยวันนี้ ตัวนี้จะเป็น R ร้อยโอห์มนะครับ โอ้ R สิบโอห์มครับผมพูดผิดขอโทษครับผมขอโทษขออภัย สิบโอห์ม ครับมีโอห์มนะครับ สิบโอห์ม ก็ ต้องหา ที อาร์ สองตัว A กับ C มาใส่นะครับผม รอแป๊บคู่ รอสักครู่ครับผม มีโอห์มนะครับ ก็สลับขาเลย ครับใช้ได้นะครับผมใส่เข้าไปเลย ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ขึ้นนะครับ มีโอห์มนะครับผม สลับเลยครับ ไม่ขึ้นใช้ได้ครับผม ยึดใส่กับเครื่องเลยนะครับผม แผ่น power ทดสอบเสียงเลยนะครับ
ขอฟังเสียงเพลงแรงใจ วันนี้ก่อนที่เราตาย อยากคุยนานนานรู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้มือหน้า เลิกงานที่โทรหา ใหม่ บ่มี หยัง ขอฟัง
กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแหวงหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ